พานไเต้ลงดูน <laughs> ี <doors> ่เาสเดไปนี่นหูน้อยรอเจียวไปหาชุตุงล้อลังเท่าอันดูเจ้าเจ้าสาวสุดน่าชเจ้าสาวล้อเยมาอย่าเชี่ยชาเดี๋ยวเดี๋ยวเรเกะนี่จ้าเกจ๋าเดี๋ยวเราอยู่แเดี๋้วีทาไปเจอตาล้ออย่างแบบไปนั่นนเวไปไทยเตรอบในรอบนึ่งใน3ามปีเนี่ยบกได้ไปโดนละ

จะปอดน้าซัมบูน่าติมรอน้าซัมบูต้าเจีอยบแท้น้าซัมบูจะกัดเตี้ยว sambo trời đang chúng ngồi nắm bắn là uhm. thay là thay, thay

ไม่ได้เหรอไม

เาปนมาวบอกแล้โกเอเขาเดี oh. no. ๋ยวโดนไม่กี่อ่ไม่เลี้ยงอ่ะช่วยรนมัช่วยกันเนี่ยเดี๋ยวไปทักี่ไม่จบนะได้ถึงแล้ว

Ủa ừ, <laughs> ừ, thì... ừ, cá mặt hát mặt mà mặt ô cá hát mặt hát cho, hát mặt hát cá hát mặt hát đó, hát mặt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  cá